ทำแบบนี้เราก็ได้เมนูผัดไข่ที่เนื้อไข่ไม่เละไม่คาว ผัดออกมาแล้วสวยเหมือนร้านข้าวแกง เนื้อกุ้งก็ยังคงนุ่มอร่อยไม่แข็งกระด้าง ทำง่ายๆไม่ยากเลยจ้า สวัสดีค่ะ Naanong ลองทำมาอีกแล้วค่ะ วันนี้น้องจะมาผัดฟักม้งใส่กุ้งใส่หมูสับใส่ไข่ค่ะ แหมฟังดูหลายอย่างจังก็อยากกินทุกอย่างเลยนะคะเนาะ Naanong ก็ไปได้ฟักม้งมาค่ะ แถวบ้าน Naanong ถูกมากเลยนะคะ อ่อนๆเลยได้มาแค่โลละ10 บาท โอ้โห ต้องจัดใช่ไหมคะ Naanong ก็เตรียมไว้2หัวค่ะ แล้วก็เตรียมแครอททำชิ้นไว้เรียบร้อย ก็ทำชิ้นตามชอบนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็หมูสับค่ะ กุ้งใส่ตามชอบนะคะ อันนี้ Naanong ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน แล้วก็มีกระเทียมค่ะ กระเทียมสับ วันนี้ก็จะใส่ไข่2ฟอง อันนี้ก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ เครื่องปรุงก็มีปกติสำหรับงานผัดเลยค่ะ ก็จะมีพริกไทย ผงปรุงรสนะคะ ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ น้ำตาลทราย น้ำปลาดี ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ เอาละตอนนี้น้องยังทำฟักยังไม่เสร็จนะคะ ฟักม้งเนี่ย เดี๋ยวเราไปทำชิ้นกันเลย แล้วก็ล้างทำความสะอาดเปลือกเขาให้ดีก่อนนะคะ บางทีเขามีเศษดินเศษฝุ่นอะไรมาอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเราก็มาปอกเปลือกเลยค่ะ ปอกง่ายนะคะ เปลือกเขาจะบางๆ นิ่มอ่อนมาก ถ้าอ่อนมากๆเนี่ย ถ้าเราเอามาทำต้มจืดนี่นะคะ ไม่ต้องปอกเปลือกก็ยังได้เลยค่ะเอาละ หลังจากปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวน้องๆจะนำไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ หลังจากที่ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ย น้องๆก็จะมาทำชิ้นเลยค่ะ ชิ้นนี้ก็ทำตามชอบเลยนะคะ เห็นไหมคะ ไส้เขาก็จะมีนิดหน่อย เราก็เอาไส้ออก ฟักม้งเนี่ยเป็นอะไรที่อร่อยมากๆนะคะ น้องๆเคยทานครั้งแรกเนี่ยตอนที่ไปเขาค้อแล้วเขาทำต้มจืดให้ทานนะคะ อร่อยอร่อย เขาจะหวานมากเลยนะคะ นี่พอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ย เราก็ทำชิ้นตามชอบเลยค่ะ น้องๆก็จะหั่นประมาณนี้นะคะ เอาตามชอบนะ น้องๆก็ทำชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่2ลูกนะคะ ได้ตั้ง1จานเลยแน่ ไป เราไปลงมือทำกันเลยจ้า ตอนนี้น้องๆก็เอากระทะตั้งเตาแล้วค่ะ จุดไฟเลย ใส่ไข่ลงไปนะคะ น้องๆจะใช้น้ำมันไปประมาณ1ทัพพีค่ะ พอน้ำมันร้อนเนี่ยเราก็ใส่ไข่ลงไปเลย แล้วก็ตีไข่ประมาณนี้ค่ะ ไม่ตีจนเขาแหลกละเอียดนะคะ ให้เขาแบบว่าไข่ขาวไข่แดงเขาติดกันแบบนี้ค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนแรงนะคะ เอาละตอนนี้ไข่เซ็ตตัวดีแล้วค่ะเราก็จะเอาไข่ขึ้นก่อนเลยเสร็จแล้วพอเราเอาไข่ขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ใส่น้ำมันลงไปอีกค่ะ นี้นะคะเพราะว่าผัดหนึ่งที่ประมาณ1 ทัพพี แล้วเราก็ใส่ หมูสับลงไปเลยค่ะ โอ้ย ขอโทษค่ะใส่กระเทียม ชอบเพี้ยนอยู่เรื่อยเลยพอใส่ปุ๊บเนี่ยนะคะ กระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมเราก็ใส่หมูสับลงไปเลยเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเนี่ยน้องจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ไม่ต้องรอให้กระเทียมเหลืองนะคะเพราะถ้าเรารอให้กระเทียมเหลืองเนี่ยกว่าหมูเราจะสุกกับกระเทียมจะไหม้ก่อนขั้นตอนนี้เนี่ยเราใช้ไฟแรงได้เลย พอหมูใกล้สุกนะคะเราก็เอากุ้งเราใส่ลงไปเลยค่ะ พอกุ้งเขาเริ่มสุกนี่แบบนี้นะคะน้องๆก็จะตักขึ้นไว้ก่อนค่ะ ให้เขาสุกสักนี่นะคะสัก 80% ตักขึ้นก่อนเลย ทีนี้เราก็ใส่ฟักของเราลงไปค่ะ ที่เราทำชิ้นไว้นะคะโอ้ย <laughs> แล้วก็แครอทค่ะใส่ไปเลย ขั้นตอนนี้ใช้ไฟแรงเลยนะคะ ผัดให้เข้ากันเลย จากที่เราใส่ฟักแล้วก็แครอทลงไปเขาเริ่มสลดตัวแล้วนะคะแล้วน้องก็จะใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะ ที่น้องโขลกกระเทียมไว้นะคะแล้วเราก็ปรุงรสเลยจ้ะ ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยนะคะตามชอบนะคะรสชาติเนี่ย ให้ปรุงตามที่เราชอบเลยค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะเล็กน้อย น้ำมันหอยงานผัดเนี่ยน้ำมันหอยสำคัญนะคะขาดไม่ได้เลย น้องก็จะใส่ไปประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ แล้วเราก็ผัดให้เข้ากันเลย หลังจากที่เราปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยน้องก็จะลดเป็นไฟกลางนะคะแล้วก็จะปิดฝาอบเขาไว้แบบนี้ค่ะสักครู่หนึ่งรอให้ฟักเราสุกนะคะเอาละผ่านไปสักครู่นึงแล้วค่ะแล้วก็กลับมาดู ฟักของเรานะคะเขาสุกหรือยังเขานุ่มหรือยังก็ลองเช็คดูนะคะเราก็ลองใช้ส้อมจิ้มดูค่ะ ถ้าเขานุ่มแล้วแบบนี้นะคะก็เป็นอันว่าสุกแล้วทีนี้ไอ้ความนุ่มเนี่ย ก็แล้วแต่ความชอบนะคะว่าเราจะเอานุ่มขนาดไหน เอาตามความชอบเลยแต่ของน้องๆเนี่ยน้องๆทำให้ยายทานเนาะก็จะให้นุ่มๆหน่อยค่ะน้องๆก็จะเคี่ยวเพิ่มอีกสักครู่หนึ่ง ปิดฝาต่อเลยมาดู ผัดฟักน้องเราจ้าตอนนี้ก็นิ่มได้ที่แล้วนะเดี๋ยวน้องจะชิมรสชาติดูนะคะเป็นไง ชิมรสก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวน้องขอเติมน้ำตาลนิดนึงเพราะยายชอบทานหวานนำเล็กน้อยนะคะ รสชาติใส่ตามชอบนะคะ พอหลังจากที่ทุกอย่างคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วเนี่ย เราก็ใส่กุ้งที่เราตักพักไว้นะคะ ลงไปเลย การที่เราทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้กุ้งของเรายังคงความนุ่มนะคะ เนื้อไม่แข็งกระด้าง ถ้ากุ้งเขาโดนความร้อนนานๆเนี่ยเขาจะหดตัวแล้วเนื้อเขาจะแข็งนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ การที่น้อง ผัดไข่ไว้ก่อนนะคะเจียวไข่ไว้ก่อนเนี่ยก็จะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ทำให้การผัดไข่นะคะ เมนูผัดไข่เนี่ยน้ำจะใสไม่ขุ่นข้น แล้วก็ไข่ยังคงเป็นตัวสวยแบบนี้นะคะ เห็นไหม เป็นตัวสวยค่ะ แล้วเราก็ใส่พริกไทยลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน ปิดแก๊สได้เลย ตักเสิร์ฟเลยจ้า โหยกลิ่นหอมมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูผัดฟัก ใส่ไข่ กุ้งสดหมูสับ ก็เป็นเมนูง่ายๆ ที่น้องๆนำมาฝากกันนะคะ ลองทำทานกันดูนะคะ อร่อยง่ายๆได้ที่บ้านค่ะ หากถูกใจคลิปนี้นะน้องก็ฝากกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยแชร์ช่วยกดติดตาม คอมเมนต์เล็กๆ มาเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกลิ้งๆ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป วันนี้นะน้องขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย